EFM on TV.
โตชิบ้า Eco LED TV ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
3 Plus Active Blocks พุงยุบเอวคอด 4 นิ้วใน 1 เดือน ยาย่าหญิงการันตี โทร 02 290 3999 B Plus Collagen คอลลาเจนขั้นเทพจากฝรั่งเศส ผิวขาวใสเด้งขึ้น 3 ระดับ โทร 1577
เอาละฮะกลับมาอยู่กันต่อกับ EFM on TV นะครับมาอัปเดตข่าวกันต่อเลยดีกว่ากับหนุ่มคนนี้นั่นคือเคนภูมิภูมินั่นเอง
ค่ะ หนุ่มหล่อ
ตกเป็นข่าวกับสาวสวยมากมายนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่เคยที่จะ
อยากให้ตกเป็นข่าวกับดาด้ามากจังเลยอ่ะ
เอางี้ถ้าคุณเคนมาจีบเอาไหม
เอา
เราสามีที่บ้านว่ายังไง
ไม่เป็นไรเคนภูมิภูมิเป็นเหมือนของเล่น
โอ้ตาย เป็นเหมือนดอกไม้ริมทางเด็ดมาดมแล้วก็ทิ้งขว้างอย่างนี้เหรอครับ
ฉันดูสวยนะ
เธอสวยและรวยมากและเธอเลือกได้พูดเลยสิ่งเดียวที่เธอจะทำได้ตอนนี้คือเธอต้องรวยมากเท่านั้นเพราะลำพังหน้าเธอใครก็ไม่หลงกลละจ้า
ด้าดูสวย ถูก เคนภูมิภูมิเป็นเหมือนของเล่นน่ะ
ชอบนะเลือกได้จริงๆอ่ะที่อย่างนี้มีข่าวกับผู้หญิงมากมายแต่ไม่เคยยอมรับว่าตัวจริงอ่ะเป็นใครสักที
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดมีคนเมาส์ออกมานะครับว่าพระเอกหนุ่มเคนภูมิภูมิตอนนี้เนี่ยคบกับนักแสดงสาวจากช่อง7อย่างน้องหญิงกัญญาพัฒน์มาได้4 เดือนแล้วและเมื่อืไม่นานมานี้มีเหยี่ยวข่าวคนหนึ่งคุณ
อ ม ค่ะ
แอบไปเห็นทั้งคู่ควงไปดูหนังรอบดึกด้วยกันและนอกจากนั้นยังเห็นอีกว่าคุณเคนเนี่ยเปิดประตูรถแท็กซี่พาคุณหญิงเข้าไปปิดแล้วก็ส่งขึ้นรถแท็กซี่อย่างนี้เลย
อืม ส่ง แล้วทำไมเคนไม่ขับรถไปส่ง
เพราะเคนเองก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันหรือเปล่า
อ๋ออาจจะแบบใกล้คอนโด
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรอย่างนั้นน่ะหรอจะให้มานั่งขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยไม่เอา
ไม่เอาก็ส่งผู้หญิงนั่งแท็กซี่ไง
แต่ว่ามีอีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวเมาส์สำหรับเคนภูมิภูมินะคะ
ครับ
มีคนเห็นว่าเคนเนี่ยใส่ชุดนอนเดินลงมาส่งสาวนอกวงการคนสนิทที่เป็นข่าวอยู่บ่อยคือเดือนเนี่ยนะคะที่ข้างล่างคอนโดด้วยเจอเมาส์แรงขนาดนี้เคนเนี่ยจะออกมาชี้แจงยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังจากปากของเคนเลยค่ะ
ครับ
มีคนเห็นว่าเราไปดูหนังรอบดึกด้วยกันมา
โอ้ยเปล่าเปล่าเราแบบไปเจอเฉยๆบังเอิญเจอกันเฉยๆครับผม
แต่ไปดูหนังด้วยกันจริงใช่ไหมคะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
อ๋อแต่
ดูเรื่องเดียวกันลงเดียวกัน
เห็นเขาบอกเรื่องเดียวกันลงเดียว
เหรอครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับแต่ผมได้เจอเขาผมรู้จักเขาครับ
มีคนเห็นว่าเราเหมือนน้องหญิงเข้าไปก่อนแล้วเราเดินตามเข้าไปดูทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่น่านะครับไม่น่าจะใช่แบบนั้นครับผม
เห็นจนถึงรอบแบบว่าดูเสร็จแล้วแล้วเราไปส่งน้องหญิงขึ้นแท็กซี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ไม่ไม่มั้งไม่มั้ง
แต่คือเจ
ผมรู้จักช่องเจ็ดเยอะจริงครับแต่ผมไม่เคยคุยแบบจีบช่องเจ็ด
อกันตอนเข้า เข้าโรงใช่ไหมคะ
ข้างหน้าข้างหน้าครับ
แล้วตอนหนังจบเจอกันอีกรอบไหมคะ
หนังจบเหรอ ไม่น่าจะเจอแล้วนะครับ
อาจจะเป็นแบบว่าเห็นว่ามาเจอกันหน้าโรงอะไรคนเลยคิดว่าเป็นเด็กมาด้วยกัน
อาจจะใช่อาจจะใช่
กับหญิงนี่สนิทกันแค่ไหนคะ
ไม่ได้สนิทครับผมไม่ได้จีบครับก็แบบรู้จักกันเฉยๆครับผมขอบอกว่าผมจะมีเพื่อนเป็นผู้หญิงบ้างไม่ได้เลยเหรอครับ ไม่ว่าจะช่องไหนก็ตามก็ไม่ว่าผมจะรู้จักกับผู้หญิงคนไหนก็ผมจีบทุกคน เอาเป็นว่าผมขอมีเพื่อนผู้หญิงบ้างแล้วกันครับผม ลายหญิงเหรอครับมีครับ
ได้คุยกันหนูก็หนีกันไหม
ไม่กระหนุงกระหนิงเลยครับผมไม่ได้ปากแข็งครับถ้ามีอะไรผมว่าผมคงได้เห็นผมไปกินข้าวได้ไปรวมกลุ่มกับเขาแล้วครับผมครับ อย่าพูดว่าคบเดี๋ยวเขาเสียหาย ครับผม
ซุ่มคบก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่ได้คบครับ
ไม่คิดจะจีบใช่ไหมเคน
ผมว่าผมคงไม่จีบครับผม ก็ ไม่ได้ปากแข็งก็ขอมีเพื่อนผู้หญิงบ้างขอคบผู้หญิงบ้าง ไม่ใช่สเปคไหมก็อย่าไปว่าเขาไม่ใช่สเปคเราเลยครับเขาก็น่ารักของเขาครับผมแต่ก็คงไม่มีอะไรพัฒนาครับผม
แต่ว่าล่าสุดมีคนเห็น ว่าเราใส่ชุดนอนเดินมาจากคอนโดเดินออกลงมาส่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ชุดนอน
ใช่เราใส่ชุดนอนลงมาส่งเดือนข้างล่างคอนโด
จะส่งไปไหนล่ะครับ
ส่งข้างล่างคอนโด
ไม่น่าครับไม่ใช่
คนเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะความสัมพันธ์อาจจะแบบ
ไม่น่าจะใช่ครับผมไม่ใช่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอครับ
แต่ไอเรื่องลงมาส่งเดือนที่ข้างล่างคอนโดเนี่ยเราว่าไม่น่าใช่
เราก็ว่าไม่ใช่
เพราะว่าเดือนเนี่ยอยู่คอนโดเดียวกับเคนภูมิภูมิแต่ไม่ได้ห้องเดียวกันนะคุณผู้ชม
คือในคอนโดเนี้ย
คอนโดเนี้ย
อยู่คนละห้องกัน
และคนในวงการบันเทิงไปอยู่พูดง่ายๆคอนโดเคนภูมิภูมิเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเคนพาใครไปอ่ะมีนักข่าวบันเทิงอยู่ที่นั่นน่ะเยอะมากแล้วก็มีดีเจเราก็อยู่ที่นั่นน่ะหลายคนมาก
คุณอย่าเอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวคุณเคนรู้ตัวครับ
โอเคเขารู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
เพราะบางทีดีเจเราก็ไปห้องเคนบ้างไปขโมยของกินเขาบ้างอะไร
อ๋อเหรอไปชวนเคนมาที่ห้องบ้าง
แบบทำกับข้าวเยอะชวนเคนมากินที่ห้องบ้าง
ผู้หญิงผู้ชายครับดีเจของเรา
ไม่น่าใช่ผู้ชาย
อ๋อเหรอครับ
ใช่
แต่ก็ไม่น่าใช่ผู้หญิงใช่ไหมครับ
เป็นตุ๊ด หวังจะเค็มไงหวังจะเค็ม
โอเคนะครับ
แต่เคนไม่หลงกลสักที
เคนไม่หลงกลเคนแค่มาขอข้าวกินแล้วกลับบ้านตัวเปล่าๆไปเลย happy ไม่น่าใช่เรื่องจริงเพราะว่าเขาอยู่คอนโดที่เดียวกันแต่อยู่คนละห้องกันดังนั้นการที่จะส่งคุณเดือนไปไหนก็ไม่น่าใช่
หรืออาจจะเป็น
เดือนบอกว่าส่งไปไหนบ้านฉันอยู่นี่
ก็นั่นไงหรืออาจจะแบบลงไปซื้อของด้วยกันไหม
อะไรอย่างนี้
ประมาณนั้น
อย่างสมมติผมกับพี่ด้าอยู่คอนโดเดียวกันคนรู้จักกัน
ก็ต้องลงมา
เอ้ยไปไหนเนี่ยไปซื้อนมกัน
ป่า
อย่าง
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้นะครับอ่ะติดตามต่อไปแล้วกันนะครับมาต่อที่อีกหนึ่งข่าวจ๋า
ยังไม่จบนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรารู้สึกว่าเคนดูโมโหอ่ะ
ทำไม ใช่ไหม
เมื่อกี้ดูเริ่มแบบเริ่มมีอารมณ์เล็กๆอ่ะ
ผมรู้สึกว่าขึ้นนิดๆพอโดนจี้แล้วเหมือนจะติดฝาแล้วก็ขึ้นนิดหน่อย
แต่แบบพยายามควบคุมอารมณ์แบบ
ใช่
นิ่งนิ่งเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับนะฮะอ่ะยังไงถ้าเกิดมีตัวจริงแล้วก็ยอมรับหน่อยอย่างนี้
ถูก
เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวกับคนเยอะไปหมดเลยนะครับเคนครับอ่ะมาต่อที่อ๋องเรื่องของที่อ๋องเกริ่นไว้
ค่ะ
คือเรื่องราวของพี่หนิงปณิตา แล้วก็อย่างคุณไฮโซน้ำหวานนะครับกับกรณีพิพาทที่เป็นเรื่องราวของคุณจินธรรมวัฒนะนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีนะฮะกระแสออกมาว่านะครับไฮโซน้ำหวานเนี่ยเตรียมตั้งโต๊ะแถลงเกี่ยวกับกรณีนี้อีกครั้งหนึ่งครับพี่ด้าครับ
ค่ะซึ่งงานนี้นะคะคือเร็วๆนี้เนี่ยนะคะ ได้มีกระแสข่าวออกมาค่ะว่าในวันที่ 31 พฤษภาคมเนี่ยไฮโซน้ำหวานน่ะเตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่อ๋องบอกแต่หยุดแถลงข่าวทันที
ใช่ เอาทำไมล่ะ
เกิดอะไรขึ้นมาเขาบอกว่าเนื่องจากว่าทางไฮโซน้ำหวานเนี่ยนะคะหวั่นว่าจะเสียรูปคดีก็เลยมานั่งคิดชั่งอกชั่งใจว่า
อื ม
ไม่แถลงดีกว่า
ครับ
ก็แคนเซิลเลย
อ๋อนะฮะล่าสุดครับเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้เจอกับพี่หนิงปณิตานะครับขณะมาร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เลยถามถึงประเด็นนี้พี่หนิงจะพูดว่าอะไรบ้างนะครับไปฟังกันครับ
ค่ะ
ถามว่ามีโครงการมีน้องคนที่สองไหมครับพี่หนิงหรือยังไงดีครับ
ฮะ ไม่มียังไม่มีค่ะแต่ก็ไม่ได้คุมอะไรแต่ว่ายังไม่มีค่ะ
ครับที่คิดว่าอยากจะมีไหมครับตาม
จริงๆก็ไม่ได้คุมนะคะแต่ว่าอยากมีคนเดียวก็คือ plan เอาไว้ว่าน่าจะเป็นคนเดียวก่อนแล้วก็เอาให้แบบที่สุดอะคือหนิงว่าลูกคนนึงเราหนิงอยากได้คุณภาพมากกว่า คืออย่างที่บอกว่า plan อยากจะมีคนเดียวแต่ก็ถ้าสมมุติว่ามันมีอีกก็มีอะค่ะ
เห็นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเห็นว่าคุณทางไฮโซน้ำหวานเขาจะมีแถลงแต่จู่ๆเขาก็
ทางคุณน้ำหวานครับผมจะมีแถลงแล้วก็งัดหลักฐานอะไรมา
ก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปไม่เกี่ยวอะไรกับหนิง ไม่ทราบค่ะอือฮึก็ปล่อยเขาไปเรื่องของเขา
แต่สุดท้ายเขาก็เหมือนยกเลิกไป
คืออันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนิงอะวันนี้หนิงก็อยู่ของหนิงเออหนิงก็อยู่ของหนิง
กลัวว่าเขาจะมาพาดพิงอะไรเราอีกไหม
เพราะว่าเห็นเขาบอกจะโชว์หลักฐานอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิงกลัวไหม
เออก็ปล่อยเขาไปอะค่ะ <laughs> ปล่อยเขาไปถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยเขาไปอะค่ะ
รู้สึกรำคาญไหมครับพี่หนิงเพราะว่าเอะอะก็จะแบบเออเนี่ยเราจะไปจบแล้วเขาก็จะมา
เออเป็นพวกพี่ๆพวกพี่ๆคิดยังไงหรือว่าเป็นคนอื่นคนอื่นคิดยังไงอะไรเงี้ยคือหนิงพูดได้คำเดียวนะว่าวันนี้ตั้งแต่เริ่มเรื่องตั้งแต่แรกจนวันนี้หนิงเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ทุกคนก็มาลงที่หนิงมาถามที่หนิงอะไรก็มาลงที่หนิงหมดกลายเป็นแบบวันนี้มัน คือเอออยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยเออ
พี่หนิงทำหน่อยครับว่าเรื่องที่ผ่านมามันมีเรื่องอะไรถึงชั้นศาลไหมครับเพราะเขาบอกว่ายกเลิกเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานในศาลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยงงว่ามันมีเรื่องถึงศาลหรือเปล่า
อันนี้หนิงไม่ทราบอะค่ะ
ได้มีทางแบบทางศาลติดต่ออะไรมาหรือเปล่า
แต่ส่วนของพี่หนิงไม่มีใช่ไหม
ไม่ทราบค่ะไม่อันนี้หนิงไม่ทราบค่ะอือฮึ
แต่ส่วนของพี่หนิงไม่มีขึ้นศาลอะไรขึ้นศาลไม่มีใช่ไหม
ขึ้นศาลไม่มีนะคะอือฮะ
โอเค
ค่ะ
อุ้ยพี่หนิงผอมลงเร็วมากเลยเนาะ
หุ่นกลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว
เชี่ยเหมือนเดิมเลย
ใช่
นะครับแต่ผมชอบที่ ทางนู้นจะว่าไงเราไม่สน
พี่ก็อยู่ของพี่ตรงนี้
เราเลี้ยงลูกของเราดีกว่า
หนิงก็อยู่ของหนิงตรงนี้ใช่เมื่อกี้สงสัยน้องนิลินหลับด้วยไงก็เลยต้องอุ้มให้สัมภาษณ์ด้วย
หลับใช่ไหม ก็เลยไม่อยากวางไงเดี๋ยวน้องนิ่ลินร้องอย่างนี้นะครับอ่ะเอาใจช่วยพี่หนิงครับอ๋องเชื่อว่าตราบใดก็ตามที่เราเป็นคนดีครับพี่ยังไงก็คุณพระคุ้มครองนะครับ
ใช ใช่แล้วค่ะ